ก็กลับมากับStardew Valley ของวันที่ 6 นะครับผม ก็เริ่มมาเลยก็ไปดูทีวีก่อน พรุ่งนี้ฝนตกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็หาพืชมาปลูกเพิ่ม วันนี้โชคดีสุดๆนะครับ ถ้าไม่ลงเมืองก็ตกปลาครับ มีจดหมายจากพ่อมดให้ไปหา แล้วก็ มีจดหมายจากปีเอนะครับ แล้วก็มีมารอนให้จัดการสลาม10ตัว <coughs> เนี่ย อีกามาอีกละ โอ้ ขออภัยนะครับ ผลจากการกินของทอด เดี๋ยวสร้างไอ้นี่ก่อนนะครับ 50 ไม้ 20 หญ้า แล้วก็1ถ่านนะครับ มีถ่านละ มีหญ้าไหม แล้วก็มีไม้ละ โอเค ครบ ป๊าบ เนี่ย พอจะสร้างหุ่นไลกาได้ โดนอีกาจิกไปประมาณ 6-7 เมล็ดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำให้น้องหมานะครับ เอาตื่นพอดี ถ้ามันหลับอยู่เราอย่าไปกวนมันนะครับผม ต้องรอมันตื่นก่อน เนี่ยน้ำหมด ก็เดินมาตอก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 แล้วก็มาเติม ก็เกมนี้มันไม่ใช่แนวแบบไอ้ Survival Horror นะครับ มันก็ไม่มีจังหวะให้ตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ก็เป็นเกมแบบเล่นเรื่อยๆเนิบๆนะครับ ชิวๆ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อเม็ดมาเพิ่ม เดี๋ยวจะปลูกกระหล่ำ ปลูกกระหล่ำแล้วก็ อันนี้ขาดฮอลเลนิสนะครับ ทำเม็ดป่าไม่ได้ เขาทำอะไร อ๋อ เราทำไมกาละ เราได้เงินมาละ วันนี้ต้องไปหาพ่อมดนะครับ พ่อมดอยู่ข้างล่าง ไปหาพ่อมดก่อน เดี๋ยวผมเคลียร์ทางก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้พวกหินพวกเศษไม้พวกเนี้ย วันนี้คือดีมันก็งอกมาเองนะครับผม เราต้องคอยแบบเคลียร์ทิ้งนะครับ เนี่ย เกะกะมาก อ่ะเคลียร์ละ แล้วก็อันนี้ เคลียร์ก่อน ผมได้ไอ้ค่าประสบการณ์ของทักษะเมืองเพิ่มนะครับ ก็เนี่ย ทักษะเมืองดูนี่ เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ทักษะตกปลาเพิ่มมา3แล้วนะครับ วันนั้นตกปลาวันเดียวพุ่งไป3เคลียร์ตรงนี้ก่อน ให้มันกว้างๆหน่อย ถ้าเราปล่อยให้มันรกนะครับ มันก็จะงอกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ บางทีมันบังทางเดินเราอะครับ ก็เดี๋ยวไปหาพ่อมดก่อน เนี่ยครับบ้านพ่อมด เป็นหอคอยอย่างเงี้ยครับ มดบอกว่าให้เราเข้าไป ก็พ่อมดมันก็ไล่บรรยาย กันมาของเรา แนะนำตัวนู่นนี่นั่น มันก็สีก จูนิโมออกมาให้เราดู บอกว่าเราเคยเห็นแล้วใช่ไหมจูนิโม จูนิโมนี่ แล้วก็ จูนิโมเป็นจิตวิญญาณของธรรมชาตินะครับ พ่อมดบอกว่าไม่รู้ว่าจูนิโม่เข้าไปอยู่อะไรในศูนย์ รวมตรงนั้นนะครับ เรียกว่าศาลาประชาคมแล้วกัน ก็ เราก็บอกว่าเนี่ยเราเจอแผ่นป้ายอะไรไม่รู้เป็นอักษรอะไรไม่รู้ในศาลาประชาคมแล้วพ่อมดมันก็หายตัว ไปอ่านนะครับ แล้วพ่อมดมันก็โผล่กลับมา พ่อมดบอกเจอละ เป็นภาษาอะไรสักอย่าง แต่ฉันไม่สามารถ เกะ ฉันไม่สามารถเกะภาษาได้แล้วก็นู่นนี่นั่น แล้วเขาก็บอกว่าพวกเราจูนิโม่เราดีใจที่จะช่วยคุณ แล้วก็ In return we ask for gift ก็คือ เราช่วยฟื้นฟูธรรมชาติแล้วก็ชุมชนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนให้เราแบบเป็นหนึ่งเดียวกับป่า แล้วพอมดมันก็ปรุงยาไว้พอดี แต่ตอนนี้เรายังไม่เป็นหนึ่งเดียวกับป่านะครับพ่อมดเขาอยากให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับป่า พ่อมดบอกว่าให้เราดื่มยานี้นะครับแล้วก็เราจะเป็นหนึ่งเดียวได้พลังจากป่าเป็นหนึ่งเดียวกับป่า เนี่ยครับผม พลังสายเขียวนะครับ ก็สายเขียวของจริงนะครับ ใบไม้เพียบ ก็ตอนนี้เราได้พลังแห่งป่า พลังแห่งเวทมนต์ป่าแล้ว เราสามารถอ่านไออักษรของไอตัวเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เกมนี้มันก็มีพ่อมดอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อเม็ดปลูกอะไรกันแล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่ไปตกปลาก็ลงเหมืองนะครับ ความจริงอยากลงเหมืองนะครับแต่ว่า กระเป๋ามันมีช่องนิดเดียวเนาะมันลงแป๊บๆมันก็เต็มเดี๋ยวอาจจะไปตกปลาเอาเงินไปซื้อกระเป๋าคอนแทคไอ้นี่ก่อนไอ้เชน นี่มนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าตัวเจ้าคนสร้างเกมเขาบอกว่า เขาอะบุคลิกเหมือนเชนก็น่าจะจริง อันนี้เซมนะครับผมหนุ่มผมเหลืองแล้วก็ เซบาสเตียนนะครับไม่ค่อยคุยค่อนข้างเก็บตัวนะครับแต่ว่านางเป็นนักโปรแกรมเมอร์นะครับผม ก็ วันนี้วันที่6ไม่มีนะพรุ่งนี้วันเกิดไอ้ลิวอิสนะครับผมต้องหาของขวัญไปให้ แล้วก็อันนี้ แคโรไลน์ เมียของ PA นะครับเนี่ย PA แล้วนี้อบิเกลลูกสาวของ PA นะครับ ก็ ซื้อ เป็นมันแล้วกันนะครับผม ได้6หัวเนาะ เอาไปปลูกนะครับ แล้วก็แมวที่บ้านผมตอนนี้มันกัดกันนะครับเงี้ยวเงี้ยวอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยแค่เดินไปหาพ่อมดแล้วก็เดินมาซื้อของเนี่ยปลาใบจะบ่าย 2แล้ว แต่วันนี้ไปตกปลาดีกว่า ตกปลาเอาเงินเยอะๆแล้วก็ พอได้เงินมาเยอะๆก็เดี๋ยวจะได้ ซื้อกระเป๋าแล้วก็เอาไปลงเหมืองต่อ 2,000 นี่ยากอยู่นะครับน่าจะ 2-3 วัน เอ้าแล้วผมเมื่อกี้ผมเก็บกระหล่ำเข้าไป เดี๋ยวผมปลูกนี่ก่อน ก็เดี๋ยวปลูกกระหล่ำเป็นแบบ9ช่องนะครับเพราะเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะไอ้แบบ9ช่องเนี่ยมันจะรวมเป็น กระหล่ำใหญ่ ดอกหนึ่งนะครับผมแต่โอกาสเกิดนี่ก็น้อยมาก เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9มีโอกาสที่มันจะแบบรวมเป็น ไอ้กระหล่ำใหญ่ดอกเดียวนะครับ หมาก็ไม่มีอะไรครับมันก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับวิ่งเล่นอยู่ในฟาร์มเราแล้วก็แค่ลูบหัวทุกวันแล้วก็เอาน้ำให้แค่นั้นครับ เดี๋ยวไปตกปลาก่อนนะครับผมก็อย่างอื่นไม่จำเป็นเอาออก เนี่ยต้องสร้างไอ้ กล่องไม้เพิ่มนะครับที่เก็บของเอ้ากล่องไม้อยู่นั่นไงสร้างเพิ่มแล้วแล้วผมก็ลืม เอาของเกี่ยวกับเหมืองไปไว้ในกล่องไม้ก่อน ของที่เป็นเกี่ยวกับเหมือง เดี๋ยวเอาไปไว้ในกล่องไม้ เป็นพวกหินพวกแร่ แล้วก็เดี๋ยวไปตกปลา เอานี่ไง คือเมื่อกี้เราเปิดศาลาประชาคมแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีมา มันจะมีภารกิจมาให้เราทำนะครับ ให้หาของแล้วก็ไปใส่แล้วก็เราจะได้ของ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีครบนะ ใช่ไหม อ๋อขาดต้นหอม ต้นหอมผมเพิ่งกินไปวันนั้นหมด เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่ม เอาอะไรไปหลอมก่อน ถ่าน แล้วก็เอานี้ไปหลอมแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรไปใส่ไอ พิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์เนี่ย 1 2 3 3อย่างนี้ เอานี่อีกอย่างหนึ่ง 4 4อย่างนี้ไปใส่พิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ตกปลาก็คิดว่าตกที่ทะเลเหมือนเดิมนะครับผม จะได้ ก็ยังเก็บตังค์ก่อนนะครับ นี่คุณหมอเจอแล้ว โอ้โห ก็เนี่ยถ้าเจอกับคุณหมอเสร็จ คือครบแล้วใช่ไหม คือเราคุยครบทุกคนแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ให้ของขวัญใครสักคน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้ไอ้นายกเทศมนตรีก่อนนะครับ ผมลืมไปว่าผมจะเข้าพิพิธภัณฑ์ นี่ไง แล้วก็อันนี้มาวางนะครับ ก็ วางมั่วๆไปแล้วกัน ได้กระหล่ำมาปลูกนะครับผม เดี๋ยวตอนกลับตกปลาเสร็จกลับค่อยเอาไปปลูกนะครับ ของวิลลี่วันนี้มาตกปลาในแม่น้ำนะปลามันไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีปลาแม่น้ำแล้วก็ปลาทะเล เฮ้ย โหไม่มาชายหาดแค่2 วันกลับมาที่ของเพียบ อะไรจุ่มๆจอมๆอ๋อนี่ไงเขาบอกว่า เอ้า เขาบอกว่ามันจะอยู่ๆก็จะมีแบบปลา มาชุมนุมกันเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับเนี่ยผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรก มันจะมาเป็นครั้งๆคราวๆนะครับ โอ้ปลาชุมจริงกระโดด ปลากระโดดแบบ มันกลัวเราไม่รู้ว่าปลาชุมอ่ะกระโดดจอมเจมจอมเจม พลังงานจะหมดแล้วเดี๋ยวก็กินปลานี่แหละครับ โอ้ปลาไปแล้วครับ มันชุกอยู่แป๊บเดียวเอง เอาได้ฮันนิบุตเฉย ผมไปดูข้างขวาก่อนนะครับว่ามีของไหม ก็เอากินเลยนะกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าคนที่แบบอยู่ทางภาคใต้ติดกับทะเลนี่น่าจะรู้จัก โหช่องเก็บของเต็มแล้วเนี่ย มา เราต้องวืบไปเอาสมบัติก่อนนะครับผมแล้วก็ ค่อยมาเอาปลา เนี่ย มันมาอย่างเงี้ยเห็นไหมอะไรก็มีค่าหมดนะ เอาเมล็ดพืชนี้ไปแลกแล้วกัน โอเค เดี๋ยวค่อยมาหาตกใหม่นะครับของเต็ม ก็เอาไข่ก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวปลูกกระหล่ำก่อนนะครับ เมื่อกี้ได้9แถวพอดีนะครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปตกปลาต่อนะครับ เนี่ยมันรู้ว่าเราจะไปตกปลานะครับก็เอาของมาให้เราจนช่องเก็บของเต็ม เดี๋ยวผมไม่เดินไปทะเลละผมจะตกปลาที่แม่น้ำเอา ใกล้กว่า ชอบมาตกตรงนี้นะครับ แล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว ชาวบ้านหลับน่าจะหลับกันหมดแล้วนะครับ เหลือที่พวกที่อยู่ในร้านเหล้ากับเรา ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย small mouth bass กระพงปากเล็กอย่างเงี้ยเหรอ เปิดโค้กก่อนนะครับ เผอิญมีน้ำโค้กในตู้เย็น ได้มาฟรีนะครับผม เนี่ยป้ามานีกับไอเชนเป็นป้ากับหลานกันนะครับผมก็ไปกินเหล้าด้วยกันทั้งคู่ก็กำลังเดินกลับ ทิ้งน้องเจสอยู่บ้านคนเดียวนะครับ เป็นป้าที่ดีมาก น้องเจสถ้าจะไม่ผิดน่าจะอายุ8 ขวบนะครับผมทิ้งเด็กผู้หญิง8 ขวบอยู่บ้านคนเดียว ทั้งป้าทั้งหลานนะครับพากันออกมากินเหล้า ก็ ผมยังไม่รู้นะครับว่า ตอนเนี้ยเล่นๆไปจะไปจีบกับตัวไหนก่อน ครั้งแรกสุดที่เล่นก็คือ จีบกับมารุนะครับมารุน้องนางพยาบาลนะครับ ได้ปลาบรีมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือปลาอะไร เดี๋ยวได้อีกตัวเดินกลับนะครับเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทันเอาทันเร็วไป เดี๋ยวกลับเข้าบ้านไม่ทันเดี๋ยวเงิน21 บาทจะเหลือ15 บาทนะครับเดี๋ยวมันจะหายไป6 บาท ก็ขายเอาตังก่อนนะครับ เข้าบ้านแล้ว50แล้วถ้ามัน 2.00 ปุ๊บก็คือเราเป็นลมทันทีนะครับ ตกปลาเลเวล4แล้วครับไวมาก บ้านผมหนาวมากนะครับก็ เดี๋ยวผมรอตอนเที่ยงๆบ่ายๆก็ เริ่มอุ่นๆนะครับ คือช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนี่มันจะร้อนที่สุดนะครับ เริ่มอุ่นๆร้อนๆก็จะอาบน้ำนะครับ เพราะมันหนาวมากหลังพระอาทิตย์ตกนี่คือแบบเย็นมากครับบ้านผม ก็จบแล้วครับสำหรับวันที่6